ที่จังหวัดสุรินทร์นะคะ ชาวบ้านแตกตื่นค่ะหลังจากที่เห็นโดรนปริศนาบินว่อนทั่วเมืองค่ะ แล้วก็ล่าสุดนะคะ ทางด้านผู้ว่าสุรินทร์ก็ออกมาเปิดเผยว่าตอนนี้มีมาตรการถ้าเจอโดรนยิงได้ทันทีค่ะ ช่วงนี้ไปฟังเสียงผู้ว่าสุรินทร์ค่ะ
ครับสำหรับเรื่องโดรนนะครับเราก็มีมาตรการมาแล้วสาม สามคืนแล้วนะครับ เนื่องจากว่ามีโดรนเข้ามาบินในพื้นที่เศรษฐกิจ ในตัวเมืองสุรินทร์และก็ตามอำเภอต่างๆและก็สถานที่สำคัญสำคัญแม้แต่ศาลากลางจังหวัดสุรินทร์เมื่อเมื่อสองวันก่อนก็มีมาบินเช่นเดียวกันเนาะตอนประมาณสองทุ่มกว่าจริงๆเราก็ได้ดำเนินการมานี่วันเมื่อคืนเป็นวันที่สามนะครับเป็นคืนที่สามนะครับตั้งแต่คืนแรกๆแล้วก็มีการจัดชุดออกถือว่าไล่ล่าก็ว่าได้เจอแล้วยิงได้อะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็มีการยิงนะครับสองคืนที่ผ่านมานะครับโดยมี มีหน่วยทหารที่มาจากพื้นที่อื่นเข้ามาอยู่ในพื้นที่เนี่ยโซนโซนชายแดนของเรานะครับ ก็ก็ได้ยิงอย่างเมื่อเมื่อสองคืนก่อนมีการยิงนะครับแต่ว่าเมื่อคืนก็มีการปรับแนวทางปรับยุทธวิธีแหละเพราะว่าการยิงถือว่า กระสุนนัดหนึ่งอ่ะหลายหมื่นบาทนะครับเป็นกระสุนที่ที่แตกข้างบนนะครับใกล้โดนใกล้จะ ไปถึงตัวตัวโดนมันก็จะแตกนะครับแล้วก็หรือถ้าไปโดนเนี่ยก็ไปประมาณห้า ห้าพันเมตรห้ากิโลก็ก็ระเบิดข้างบนเพื่อไม่ให้ตกลงมายังพื้นให้มันอันตราย ฟังว่ายิงโดนแต่หาซากยังไม่เจอนะครับเพราะนั้นสองคืนแรกมีการยิงนะครับเสียงอาจจะมีเสียงปืนดังพี่น้องอาจจะตกใจนะสองสองคืนที่ผ่านมาเมื่อคืนก็มีการ คุยกันว่าเราปรับแนวทาง จากผู้เชี่ยวชาญที่เข้ามาช่วยตอนนี้ทางจังหวัดได้ทำหนังสือขอผู้เชี่ยวชาญจากกรุงเทพนะครับเพราะว่าราชการกรุงเทพก็มีทีมงานก็เข้ามาช่วยในพื้นที่อยู่ตอนนี้นะครับ ให้มาช่วยเราก็เลยปรับว่าเออเราตอนนั้นถ้ายิงแล้วก็ยังยังเก็บซากไม่ได้นะครับเราก็จะใช้แนวทางอื่นนะครับหนึ่งคนที่ บังคับโดรนเดิมผมคิดว่าโดรนมันบินมาจากจากอะไรต่างประเทศหรือชายแดนนะไม่ใช่ขึ้นจากบ้านเรานี่แหละนะครับสรุปว่าขึ้นจากบ้านเราเพราะว่าคนบังคับโดรนกับตัวโดรนนี่อยู่ห่างไกลประมาณห้ากิโลนี่แหละครับห้าถึงสิบกิโลไม่เกินนี้มันต้องขึ้นจากบ้านเรา ขึ้นจากบ้านเราก็สันนิษฐานได้สองอย่างหนึ่ง คนที่ลงทะเบียนกับกสทชบ้านเราตอนนี้มีแปดร้อยยี่สิบแปด ยี่สิบแปดคนนะครับที่ลงทะเบียนถูกต้องนะครับอันที่ไปลงเราก็ก็อาจจะไม่มีข้อมูลอาจจะมีอยู่บ้างนะครับก็ก็ถือว่าเยอะมากนะครับแต่ว่ามีประกาศชัดเจนว่าห้ามบินในช่วงนี้ถ้าบินก็ก็อาจจะผิดกฎหมาย เพราะฉะนั้นโดรนในบ้านเรานี้ถ้าขึ้นก็ถือว่ารับจ้างนะครับอันที่สองก็อาจจะจากต่างประเทศนะครับจากต่างประเทศก็อาจจะแทรกซึมเข้ามาตั้งแต่ตอนไหนไม่ไม่รู้ว่าอาจจะมาปักหลักอยู่โซนที่มีมีปัญหาชายแดนนะครับก็เอาโดรนเขาขึ้นบินนะครับเพราะฉะนั้นณเวลานี้เราก็ได้ประชาสัมพันธ์ไปทางตามกำนันผู้ใหญ่บ้านชุดชลบ ทหารตำรวจฝ่ายปกครองก็ตั้งชุดไล่ล่ากันอยู่ตอนนี้นะครับอยู่ในชุดชุดเดียวกันถ้าเจอก็สอยได้อะไรประมาณนี้แต่เราพยายามที่คิดว่าทำอย่างไรจะจะอะไรนะจะจับคนที่บังคับอ่ะบังคับได้เพราะนั้นก็คงจะต้องช่วยกันประชาสัมพันธ์ว่าถ้าเห็นรถแปลกๆคนแปลกๆนะครับมานะครับก็แล้วก็อยู่ในรัศมีโดรนบินห้ากิโลไม่เกินสิบกิโลเนี่ยก็ต้องรีบแจ้งเจ้าที่เราทั้งตำรวจก็สั่งการแล้วนะครับในระดับภาคสามก็สั่งมาตั้งชุดทั้งชุดสืบสวนครับเมื่อคืนก็ไปดูว่าเอ๊ะมีเอ้เมื่อคืนก่อนเห็นคน เห็นคน เห็นโดรนบินแล้วก็มีคนบอกว่ามีรถแปลกๆมีเก้าอี้แปลกตั้งอยู่ข้างทางเห็นเจ้าที่ไปก็อาจจะหนีแต่ดูแล้วก็ก็ไม่ไม่น่าจะใช่พวกนี้นะครับเพราะฉะนั้น ก็ก็ต้องช่วยกันประชาสัมพันธ์เรามีจริงๆเรามีหน่วยหน่วยเข้ามาแล้วนะครับที่จะมามาต่อต้านโดรน แต่อยากจะได้ว่าเออ โดรนที่บินอ่ะเป็นโดรนบ้านเรารับจ้างบินที่ผมว่าลงทะเบียนตั้งแปดร้อยกว่ากว่าตัวนะครับหรือว่าเป็นจาก ต่างประเทศเขามาแทรกซึมแล้วก็ขึ้นบินด้วยนี่อยาก
คิดว่าเป็น spy ไหมผม
ก็ต้องคนขึ้นบินตอนนี้ก็คิดว่ามองในทางลบแหละครับ หรือเป็น spy หรือคึกคะนองจะมีไหมเราประกาศว่าโทษหนักด้วยนะถ้าถ้าในแปดร้อยยี่สิบแปดตัวที่ลงทะเบียนเนี่ยผมคิดว่าถ้าขึ้นก็เป็นก็มองเป็นทำทำทำนองนั้นได้หรือด้วยความคึกคะนองก็ก็อาจจะมีอยู่บ้างอะไรประมาณนั้นเพราะนั้นเราก็ยังยังจับคนที่ขึ้นบินยังไม่ได้เพราะนั้นก็ได้แต่สันนิษฐาน
นายชำนาญชื่นตาผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ค่ะเปิดเผยถึงสถานการณ์ล่าสุดในพื้นที่โดยระบุว่าขณะนี้มีรายงานพบโดรนไม่ทราบฝ่ายบินเข้ามาในเขตเศรษฐกิจใกล้กับส่วนราชการแล้วก็กระจายตามอำเภอต่างๆหลายจังหวัดต่อเนื่องสร้างความกังวลแล้วก็ความกังวลในเรื่องของความมั่นคงค่ะซึ่งเบื้องต้นนะคะจังหวัดก็ได้มีการจัดตั้งชุดไล่ล่าโดรนโดยบูรณาการฝ่ายปกครองทหารตำรวจและหน่วยงานความมั่นคงในพื้นที่แล้วก็มีการสั่งการอย่างชัดเจนนะคะว่าหากพบโดรนสามารถยิงได้ทันทีค่ะ นอกจากนี้นะคะทางด้านผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ก็เปิดเผยว่าในช่วงสองวันที่ผ่านมาหน่วยทหารในพื้นที่ได้มีการยิงโดรนที่บินเข้ามาแล้วหลายครั้งล่าสุดเมื่อคืนค่ะก็มีการปรับแผนยุทธวิธีในการสกัดจับแต่ว่าจนถึงขณะนี้ก็ยังไม่พบซากโดรนตกแต่อย่างใดทางนี้นะคะทางจังหวัดได้มีการทำหนังสือขอผู้เชี่ยวชาญจากส่วนกลางค่ะโดยเฉพาะจากกรุงเทพมหานครให้เข้ามาช่วยสนับสนุนด้านเทคนิคและอุปกรณ์ขั้นสูงเพื่อช่วยค้นหาแล้วก็วิเคราะห์ระบบบังคับต่อไปค่ะ
ทางท่านผู้ว่าสุรินทร์นะครับก็มีการประชุมทีมงานแล้วก็วิเคราะห์การคือไอ้โดรนเนี่ยจริงๆเนี่ยบางส่วนมันบินล้ำเข้ามาเยอะลึก จากแนวชายแดนเนี่ยเยอะเขาก็เลยประเมินว่าหนึ่งเนี่ยมันเป็นโดรนในประเทศแต่ว่าไม่แน่ว่าลงทะเบียนกับกสทชไว้หรือเปล่าหรือว่าเป็นโดรนเถื่อนหรือเปล่าหรือว่ารับจ้างมาหรือเปล่าแล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งคือว่ามันบินมาจากต่างประเทศเลยนะครับอาจเป็นการแทรกซึมจากต่างชาติในช่วงสถานการณ์ชายแดนที่ตึงเครียดโดยเฉพาะกลุ่มที่ อาจจะแอบมาหาข้อมูลจากฝั่งไทย
อย่างไรก็ตามค่ะขณะนี้นะคะผู้ว่าสุรินทร์ก็ได้มีการสั่งการให้ทุกหมู่บ้านชุดรักษาความปลอดภัยประจำหมู่บ้านค่ะทหารแล้วก็เจ้าหน้าที่ตำรวจออกลาดตระเวนหากพบโดรนในเขตต้องห้ามก็มีสิทธิ์ยิงทำลายทันทีแล้วก็เน้นย้ำนะคะว่าเป้าหมายสูงสุดคือจับคนบังคับโดรนให้ได้เพราะหากปล่อยไว้ก็อาจจะมีความเสี่ยงต่อความมั่นคงทั้งการทหารและการข่าวค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะผู้ว่าสุรินทร์ก็ยังมีการฝากไปถึงพี่น้องประชาชนในพื้นที่ค่ะหากพบพฤติกรรมบุคคลต้องสงสัยหรือว่ามีการใช้อุปกรณ์ควบคุมโดรนโดยผิดสังเกตขอให้รีบแจ้งผู้นำชุมชนหรือว่าเจ้าหน้าที่ใกล้บ้านทันทีเพื่อดำเนินการตรวจสอบก่อนที่สถานการณ์จะบานปลายค่ะ
ตอนนี้ทางท่านแม่ทัพภาคสองเนี่ยเน้นย้ำสองเรื่องคือหนึ่งเรื่องโดรนกับสองเนี่ยเรื่องไส้ศึกเดี๋ยวเราไปดูเรื่องโดรนก่อนจริงๆไม่ใช่แต่สุรินทร์นะหลายจังหวัดติดชายแดนเนี่ยโดนโดรนปริศนานะครับก่อกวนไปดูที่จังหวัดบุรีรัมย์ไปดูไอเดียของตำรวจบุรีรัมย์หน่อยนะครับมันมีการโยงผีโพงกับโดรนเนี่ยมาเกี่ยวกันยังไง
หลายคนเดี๋ยวสงสัยไงคะพี่เก่งเจอแสงแล้วไม่รู้ว่าเป็นผีโพงเป็นโดรนหรือว่าเป็นเครื่องบินค่ะทางด้านตำรวจภูธรจังหวัดบุรีรัมย์นะคะก็มีการทำภาพอินโฟกราฟิกขึ้นตามหน้าจอนะคะบรรยายลักษณะของผีโพงค่ะโดยบอกว่าผีโพงเนี่ยจะคล้ายกับผีเป้าแล้วก็ผีกระสือในเวลากลางวันก็จะเป็นเหมือนคนธรรมดาทั่วไปแต่กลางคืนจะกลายร่างเป็นผีโพงค่ะลักษณะเด่นก็คือมีแสงสว่างหรือว่าดวงไฟที่รูจมูกจะกินของสดแล้วก็ของคาวเช่นกบเขียดศพหรือว่ารกเด็กเกิดใหม่ค่ะส่วนด้านล่างนะคะก็จะมีการเปรียบเทียบระหว่างโดรนกับเครื่องบินค่ะโดรนนะคะขณะบินก็จะเห็นไฟกระพริบเป็นจำนวน
ครับ
สี่ จุดระยะการบินเหนือพื้นดินไม่เกิน เก้าสิบ กิโลเมตรสัญญาณไฟกระพริบก็จะมีสีเขียวสลับกับสีแดงค่ะแต่เครื่องบินจะเห็นไฟจำนวน สาม จุดด้วยกันค่ะก็จะมีไฟสีเขียวสีแดงแล้วก็สีขาวกระพริบเป็นจังหวะทั้ง สาม จุดหากมองระยะไกลก็จะเห็นว่ามีทั้ง สาม สีระยะการบินเหนือพื้นดินไม่ต่ำกว่า สามพัน เมตรค่ะ
ไอเดียดีนะ ตำรวจสุรินทร์นะครับก็เอาผีโพงไปเชื่อมโยงกับโดรน เข้าใจง่ายแล้วก็ ลดภาระตำรวจด้วยนะ
ค่ะ
เดี๋ยวสรุปอีกครั้งหนึ่งแล้วกัน ในส่วนของไออินโฟกราฟิกอันนี้ของตำรวจบุรีรัมย์เขาทำเลยนะเราไม่ได้ทำเอง
ค่ะ
เอายังไงดี
ค่ะก็คือง่ายๆนะคะถ้าโดรนเนี่ยจะเห็นสี่จุดก็คือมีสีเขียวแล้วก็สีแดงแล้วก็กระพริบทั้งสี่จุดค่ะ
อืม สี่ดวงนะไฟกระพริบสี่ดวงไม่ใช่เครื่องบินนะครับแล้วก็
ค่ะ แต่ว่าเครื่องบินเนี่ยสามจุดก็คือมีเขียวแดงแล้วก็ขาวค่ะ
อ่าก็ผสมผีกับวิทยาศาสตร์ก็ถือว่าปังได้นะเออปังอยู่นะครับอันนี้ก็
ค่ะ
ถือว่าเป็นไอเดีย ของตำรวจเขาบอกว่าอะไรนะชัวร์ก่อนโทร
ชัวร์ก่อนโทรค่ะเช็คให้ชัวร์ก่อนถ้าเป็นโดรนเนี่ยค่อยโทรค่ะ
อืม
และถ้าเป็นผีโพงทำไงคะ
ผีโพงเหรอครับ นั่นน่ะสิเออเคยเจอไหม
<laughs> ไม่เคยค่ะ
อืม อันนี้ในส่วนของโดรนแต่ว่าอีกฝ่ายหนึ่งนะครับคือส่วนของไส้ศึกตอนนี้ทางท่านแม่ทัพภาคสองเนี่ยก็เน้นย้ำว่าให้สอดส่องดูแลสรุปว่าเมื่อวานทางทหารเนี่ยเขาจับสายลับเขมรได้หนึ่งคนแต่ไม่น่าเชื่อนะค่าจ้างเขาเนี่ยแค่หนึ่งร้อยหกสิบบาทต่อวัน
เมื่อวานนี้ค่ะหน่วยเฉพาะกิจตาพระยากองกำลังบูรพาสนธิกำลังร่วมกับฝ่ายปกครองและก็หน่วยงานความมั่นคงในพื้นที่สามารถจับกุมตัวชายชาวกัมพูชาหนึ่งรายค่ะลักษณะก็คือเดินลัดเลาะเข้ามาประเทศไทยโดยผิดกฎหมายโดยจากการสอบสวนเบื้องต้นนะคะพบว่าชายคนดังกล่าวไม่มีเอกสารผ่านแดนแต่อย่างใดค่ะแล้วก็มีพฤติกรรมต้องสงสัยเช่นพยายามที่จะหลบเลี่ยงเส้นทางหลักแล้วก็ไม่ให้ข้อมูลชัดเจนเกี่ยวกับจุดหมายปลายทางค่ะเบื้องต้นเจ้าหน้าที่ก็มีการสันนิษฐานนะคะว่าอาจจะเกี่ยวข้องกับภารกิจข่าวกรองหรือว่าการสอดแนมทางทหารในห้วงสถานการณ์ชายแดนที่กำลังตึงเครียดโดยจากการสอบสวนในชั้นต้นนะคะผู้ต้องหาให้การยอมรับบอกว่าได้รับค่าจ้าง สองหมื่น เรียวหรือว่าตีเป็นเงินไทยก็คือ หนึ่งร้อยหกสิบ บาทต่อวันค่ะให้ข้ามเข้ามาฝั่งประเทศไทยโดยภารกิจหลักก็คือการสังเกตการณ์แล้วก็ส่งข้อมูลกลับไปยังต้นสังกัดในประเทศกัมพูชาค่ะ
สรุปสปายหนึ่งร้อยหกสิบบาทเงินน้อยแต่ว่าภารกิจยิ่งใหญ่มาก
ค่ะ
สรุปเขาเอาตัวไปสอบสวนเชิงลึกแล้ว
ขณะนี้ค่ะชายคนดังกล่าวนะคะก็ถูกนำตัวไปสอบสวนเชิงลึกเพิ่มเติมในประเด็นที่เกี่ยวข้องกับความมั่นคงของชาติโดยเจ้าหน้าที่ก็ไม่มีการตัดประเด็นความเชื่อมโยงเกี่ยวกับการสอดแนมพื้นที่ยุทธศาสตร์หรือว่าภารกิจอื่นที่เกี่ยวข้องกับการปะทะตามแนวชายแดนแล้วก็จะมีการดำเนินการตามกฎหมายว่าด้วยการเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายต่อไปค่ะ
คราวนี้ไปดูความเคลื่อนไหวของท่านแม่ทัพภาคที่สองนะครับพลโทบุญสินพาดกลางแม่ทัพภาคที่สองในช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาท่านแม่ทัพไม่หยุดนะเรียกประชุมผู้ว่าราชการจังหวัดในภาคอีสานทั้งหมด ยี่สิบ จังหวัดผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์สรุปท่านแม่ทัพเนี่ยมอบนโยบายยังไงบ้าง
ทางด้านพลโทบุญสินพาดกลางแม่ทัพภาคที่สองค่ะเรียกประชุมผู้ว่าราชการจังหวัดในภาคตะวันออกเฉียงเหนือทั้ง ยี่สิบ จังหวัดมีการสั่งการให้เข้มงวดมาตรการรับมือภัยโดรนที่อาจจะถูกใช้ในการสอดแนมหรือว่าก่อเหตุความไม่สงบในพื้นที่โดยผู้ว่าในฐานะผอ.กอรมนจังหวัดค่ะจะต้องมีการประสานกับเจ้าหน้าที่ตำรวจทหารและภาคเอกชนรวมไปถึงประชาชนในพื้นที่ให้จัดหาเครื่องแอนตี้โดรนมาติดตั้งในจุดยุทธศาสตร์ค่ะเช่นศาลากลางสนามบินคลังอาวุธสนามกีฬาและสถานีขนส่งค่ะ
นอกจากนี้นะครับท่านแม่ทัพภาคที่สองได้กำชับให้ผู้ว่าทั้ง ยี่สิบ จังหวัด ตั้งชุดลาดตระเวนเคลื่อนที่เร็วตรวจสอบบุคคลต้องสงสัย หากพบว่าไม่ได้เป็นคนในพื้นที่ให้ควบคุมตัวและดำเนินคดีตามกฎหมายโดยเฉพาะความผิดเกี่ยวกับเรื่องก่อการร้ายและไส้ศึกซึ่งมีโทษรุนแรงถึงขั้นประหารชีวิตพร้อมทั้งสืบสวนขยายผลเบื้องหลังให้หาตัวเครือข่ายทั้งหมดห้ามปล่อยตัวง่ายๆ
ทางด้านพลโทบุญสินนะคะก็เปิดเผยว่าพฤติการที่เกิดขึ้นอาจจะเชื่อมโยงไปถึงมือที่สามจากประเทศเพื่อนบ้านค่ะที่ไม่พอใจในการกวาดล้างแก๊งคอลเซ็นเตอร์บ่อนการพนันหรือว่าขบวนการผิดกฎหมายข้ามชาติหากพบว่าเป็นคนต่างชาตินะคะก็ให้ดำเนินคดีให้จบในไทยแล้วจึงเนรเทศค่ะแล้วก็ขึ้นบัญชีแบล็คลิสต์ห้ามกลับเข้ามาในประเทศไทยอีกเด็ดขาดส่วนรายงานสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาค่ะแม่ทัพภาคที่สองก็ยืนยันว่าแม้ฝ่ายกัมพูชาจะมีการเพิ่มกำลังอย่างต่อเนื่องแต่กองกำลังไทยยังคงประจำการแล้วก็เตรียมพร้อมเต็มที่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทั้งในภารกิจป้องกันประเทศและการรักษาความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนค่ะ
อันนี้ก็เป็นความเคลื่อนไหวในส่วนของท่านแม่ทัพภาคที่สองนะเดี๋ยวเรารอผลประชุม จี บี ซี นะครับไฮไลท์จริงๆเนี่ยจะอยู่วันที่เจ็ดสิงหาคม